นี้เราจะได้พบกับการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ของมนุษยชาตินะครับวันนี้จะได้พบกับนักบินอวกาศที่เก่งที่สุดในโลกของโลก GTA Morgan City นะครับชาติได้พัฒนาการยานอวกาศที่ดีที่สุดในโลกแข็งแกร่งทนทานต่อไฟทนทานต่อทุกอย่าง จะพาเราไปดาวดวงอังคารได้ท่านผู้ชมเตรียมนับเวลารอได้เลยนะครับ one two three let's go.
สวัสดีครับ สวัสดี อยู่กับผม SIT THE GAME แปลมาจาก Google นั่งเล่นเกม ในวันนี้ผมจะพาทุกท่าน ไปตะลุยอวกาศ หรือไปเป็นนักบินอวกาศนั่นเองมุ่งไปยังดาวอังคารเพื่อไปทำงาน ขุดหินอุกกาบาตนำตัวอย่างกลับมายังโลก และขายให้นาซาหรือพวกหินจากอวกาศและจากอวกาศ เราสามารถนำไปทำอาวุธที่จะมีกิจกรรมทางเซิร์ฟเวอร์ จัดว่าอาวุธชิ้นนี้ต้องใช้แร่อวกาศอะไรบ้าง ไปลุยกันทับ GPS เลือกสถานที่ต่างๆ เลือกนาซาฐานปล่อยจรวดนะ จะอยู่ตรงนี้เลย ตรงนี้ของแผนที่ นี่นะ ตรงจุดแดงๆนะครับ เห็นชัดๆนะ ไม่เห็นไม่ได้เลย ไปมุ่งไปตรงแดงๆอ่ะ จุดแดงๆอะไรครับนะผมเป็นมนุษย์คนแรกที่ได้ไปดาวอังคารนะ เป็นก้าวสำคัญของมนุษยชาติเลย โอ้ตรงนี้ก็คือ จุดนำแร่จากอวกาศ มาขายนะครับ ตรงนี้เลยนะ เอามาขายตรงนี้นะขายที่ไอ้นี่แหละหน้าฐานไอ้นาซาเลยโอ้ราคาแร่ต่างๆ โคตรดีนะครับ โอ้มีแร่มอร์แกเนียมไวเบรเนียมแร่ต่างๆ เยอะแยะเลย ไม่เห็นในโลกแน่นอน ต้องมาตรงนี้นะ ข้างไอ้ตรงจุดปล่อยจรวดของนาซาต้องไปซื้อชุดก่อนนะครับผม เดินไปตรงนี้อ่ะตรงนี้ ต้องกด N เพื่อซื้อ นะจ๊ะ ใช้เงิน100,000 บาทนะครับ ซื้อไปเลยแล้วมันก็จะอยู่ในกระเป๋าเรา
ราคาถือว่าคุ้มค่าในการไปอวกาศบ้างเสียเงิน100,000เพื่อไปอวกาศนะ ถ้าไม่มีชุดอวกาศถ้าเราไปยังอวกาศเราจะขาด การหายใจไม่มีทางหายใจได้แน่นอนนะครับใส่ชุดอวกาศด้วยก่อนจะไปอวกาศนะที่เราซื้อมันจะอยู่ในของแต่งตัวชุดเซ็ตนะครับ ชุดอวกาศนี่โคตรเท่นะดูเท่ไหมเท่ขนาดไหนดูสิใส่ข้างนอกก็เท่ใส่โชว์ผู้เล่นคนอื่นไม่ยังเท่นะครับโอ้ แบบมีแบบหมวกสีขาว เหมือนถังออกซิเจนอยู่ข้างหลังเท่จริงๆเมื่อเราซื้อชุดแล้ว เราต้องรอระยะเวลา รอแบบเครื่องบินเที่ยวบินที่จะมารับเรานะผมน่ะ เป็นคนแรกที่ได้ไปยังดาวอังคาร จริงๆของเซิร์ฟเวอร์เลยเป็นผู้เล่นคนแรกเลยนะครับไม่งั้น มันจะไม่มีเที่ยวบินในการไปกับอวกาศหรือดาวอังคารหรอกครับ เพราะว่าผมเป็นคนคิดค้นแนวทางเส้นทางการไปยังดาวอังคารอ่ะผมเป็นคนแรกในคนที่บุกเบิกไง เนี่ยสุดไหมอ่ะ เท่จริงๆนะครับ ตรงนี้ก็คือ ฐานปล่อยจรวดที่เราจะขึ้นไปนะครับ โคตรใหญ่เลยจะบอกให้ นะ ระบบงาน ตะลุยอวกาศไปขุดแร่ในอวกาศนี่สมจริงสุดๆนะครับ มีขั้นตอนหลายอย่างในการไปบ้าง ถ้าทางการขุดนี่ก็สมจริงมากเลยนะ เซิร์ฟเวอร์อื่นมีไหมไม่รู้แต่เซิร์ฟเวอร์มอร์แกนมีแน่นอน เนี่ยเราก็ต้องรอเที่ยวบินพร้อมกับ นักบินอวกาศกลุ่มใหม่ๆนะอันนี้ก็รอบนี้ก็จะมี2คน ที่จะไปกับเรา นะครับ นี่เลย หนึ่งหนุ่มหนึ่งสาว พาไปบุกเบิกครับ เตรียมพร้อมให้ดีล่ะ อีก10 วินาทียานจะออกตัวแล้ว 7 6 5 4 3 2 1 ปึ๊บ กด N เพื่อเข้าไปในยาน ข้างในยานอวกาศจะใหญ่และสวยงามมากๆผมเป็นคนออกแบบเองกับมือเลย โดยการสั่งนักวิทยาศาสตร์บนโลกประกอบชิ้นส่วนต่างๆแปะแปะแปะใช้กาวตาช้างติด ตามที่ผมระบุไว้ปุ๊บปั๊บหลายชิ้นส่วนมากยากลำบากจริงๆ ก่อนเราจะไปถึงดาวอังคาร เราต้องรอประมาณ3 นาทีกว่าจะถึงนะครับก็ต้องนั่งรอไปนะ ระยะการเดินทางก็จะนานหน่อยแล้วก็จะมีวิวให้ชม ชมดวงดาวต่างๆดาวเสาร์ดาวโลกดาวพระอาทิตย์หรือจะดาวนาเมกก็มี แต่ที่เราจะไปก็คือดาวอังคาร ดาวต่างๆมีมากมาย
ตอนนี้มนุษยศาสตร์เราสามารถสำรวจได้แค่ดาวอังคาร เดี๋ยวดาวนาเมกดาวบลูโตดาว ชิคแรก ก็ยังไม่สามารถไปได้ มัน วิวัฒนาการของมนุษยศาสตร์เรามันยังก้าวหน้ายังไปไม่ถึงเราก็ไม่สามารถไปได้นะครับลูกเรือของเราฝีมือดีทุกคนนะครับ2 คนนะ รอบนี้ผมพา มา2 คน เป็นนักบินอวกาศที่เก่งอยู่นะ สุดยอดเลย บอกเลยทำงานดีมาก ใกล้ได้เวลาแล้ว10 9 8 7 6 5 4 3 2 1โอ้ มาถึงดาวอังคารแล้วว้าว กว้างใหญ่จริงๆบอกเลยก้าวแรกของมนุษยชาติผมมาคนแรกโอ้โหดูการกระโดดแบบไร้แรงโน้มถ่วงกระโดดได้สูงสูงยิ่งยิ่งแบบอ๋อ สนุกมากๆเลยบนดาวอังคาร ใครจะมาโดดเล่นเล่นตีลังกาผาดโผนโอ้โหบนดาวอังคารนี่เยี่ยมนะครับความไร้แรงโน้มถ่วงจะสามารถทำให้เราลอยตัวเบายิ่งกว่าที่เราอยู่บนโลก เราจะเดินไม่ยึดติดกับพื้นมากจะแบบลอยตัวสูงสูงมากเลยข้อมูลความรู้จากดาวอังคาร ดาวอังคารเป็นดาว อันดับที่ 4 จากพระอาทิตย์ดาวเคราะห์ที่เล็กที่สุดเป็นอันดับ 2 ของในระบบสุริยะมีบรรยากาศเบาบางลักษณะพื้นผิวมีหลุมอุกกาบาตมากมายลักษณะคล้ายคลึงเหมือนไอ้ดวงจันทร์นั่นแหละภูเขาไฟภูเขาทะเลทรายข้อมูลต่างๆไปหาเอาเองใน Google จะทำงานขุดอุกกาบาตเราต้องซื้อค้อนก่อน300 บาท แล้วต้องเอาค้อน ไปขุดไอ้ตรงนั้นแหละในบนดาวอังคารมันจะมีอุกกาบาตตกอยู่แล้วเราก็เอา ค้อนไปทุบๆเพื่อเอาเศษแร่จากอุกกาบาตนำไปขายยังบนโลก ขุดเข้าไปนะครับทุบเข้าไป นี่ถ้าทางก็เมนิชั่นการขุดสุดยอดเลยนะแบบสมจริงเลยอ่ะปุ๊บปุ๊บอาจจะมีแบบความช้าเพราะว่าแรงไร้แรงโน้มถ่วงแบบช้าหน่อยแบบ ปัก ปักอาจจะช้าแต่ภาพมันเร็วใช่ไหมผมกอเอานะแต่มันช้านะ เราก็ได้แมกนีเซียมมาเป็นแร่บนดาวอังคารนะครับ หรือมาจากไหนก็ไม่รู้แหละเพราะว่ามันเป็นอุกกาบาตที่ตกมาจาก บนในอวกาศนี่แหละไม่รู้ว่ามาจากไหนบ้างก็นั่นแหละ โอ้ได้แมกนีเซียมอีกแล้วเป็นแร่ที่ราคาถูกที่สุดแล้วนะครับ ไอ้แท่งตรงนี้ป้อมๆเหมือนอะไรสักอย่างก็มันจะเป็นจุด เครื่องมือที่เอาไว้ปล่อย กลางบาเรีย
รอบๆจุดทำงานขุดแร่ของเรานะเพื่อป้องกัน ผู้ลุกลานจากดาวต่างๆไม่ว่าจะเป็นเอเลี่ยนสัตว์ประหลาดต่างๆไวรัสต่างๆมันช่วยป้องกันได้ไอ้เครื่องตัวนี้ และมีหอคอยสื่อสารขนาดยักษ์เอาไว้สื่อสารติดต่อคนบนโลกหรือส่งข้อมูลไป หรือรับข้อมูลจากบนโลกและมีจานดาวเทียมที่ใหญ่เพื่อส่งและรับข้อมูลต่างๆจากบนโลกหรือแบบส่งข้อมูลอะไรกับจากดาวอังคารไปยังโลก เจ๋งมากฟึบโอ้กระโดดโคตรสูง มันมากการอยู่บนดาวอังคารโคตรมันเลย และนี่คือยานที่เรา ขับมายังดาวอังคาร เป็นยานเลยยานที่แบบโหนี่ไงเห็นไหมดูจากแบบโอ้ป้องทำมาจากแร่มอร์แกเนียมนะเป็นแร่ที่แข็งแกร่งที่สุด ไม่ใช่แร่ไวเบรเนียมไวเบรเนียมถ้าแข็งแกร่งจะอยู่บนโลก ถ้าอยู่บนดาวอังคารแร่มอร์แกเนียมโคตรแข็งแกร่ง ยานสุดเท่เราขุดแร่ได้เต็มที่อยากจะขายอยากกลับโลกเรามาตรงนี้เลยจุดนี้เพื่อกลับไปยังโลกกด N ปึ๊บ อ่ะ มาบนโลกแล้วโอ้โหโคตรไวขายแร่ก็นำมาขายได้เลยตรงจุดหน้าฐานจะปล่อยจรวดนะ แร่ต่างๆรวยอ่ะใครแบบขุดได้เยอะๆโคตรรวยอ่ะมาทำกันเยอะๆนะจ๊ะ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับโชคดี อ๋อเดี๋ยวก่อนจะไปไหนกัน ฟังนี่ก่อนถ้าชอบคลิปกันไหมอ่ะถ้าชอบก็ขอบคุณมากฝากคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปฝากกด subscribe ฝากเพื่อนๆมาช่วยกันดูหรือแชร์ไปให้เพื่อนๆดูนะครับขอบคุณทุกคน ไปแล้วนะไปจริงๆนะเฮ้ยก็บอกไปแล้วไง ไปแล้วไป